มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง เมนูต้มยำไส้ตัน หมูสับน้ำข้นเด้อครับแซ่บๆนะครับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับน้าๆทุกคนครับ วันนี้จะมาแจกสูตรทำต้มยำไส้ตันหมูสับน้ำข้นนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีได้ครับ ก็มีหมูสับนะครับ ก็ไส้ตันนะครับ ลวกเรียบร้อยนะครับ ต้มเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องต้มยำนะครับ ก็จะมีหอมแดงนะครับมะเขือเทศมะนาวแล้วก็ตะไคร้ข่าแล้วก็ใบมะกรูดรากผักชีนะครับ นี่ก็เป็นพริกเผานะครับ แล้วก็เป็นมีพริกป่นกับกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็กระเทียมไอ้รสดีผงชูรสพริกป่นนะครับพริกขี้หนูซอยแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ นี่ก็ใส่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องต้มยำใส่ลงไปเลยครับ ใส่หมดเลยนะครับต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านะครับทำต้มยำน้ำข้น สูตรของผมจะใส่น้ำปลาร้าเลยนะครับ เพื่อให้น้ำต้มยำของเราแซ่บๆนัวๆนะครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ น้ำปลาร้าต่อไปก็เป็นมะขามเปียกครับนะครับ ใส่ลงไปเลยพอน้ำใกล้จะเดือดแล้วก็คนสักหน่อยนึงนะครับ ต่อไปก็เอามะเขือเทศกับหอมแดงซอยนะครับ ใส่ลงไปเลยต่อไปก็เป็นพริกป่นนะครับพริกป่นนี้เราจะใส่สักหน่อยนึงนะครับ เพิ่มความแซ่บนะครับต่อไปก็เอาหมูสับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็บี้บี้บี้ให้หมูสับมันแตก ไม่ให้จับเป็นก้อนนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เมนูนี้ ต่อไปมาเริ่มปรุงกันเลยครับ ก็ใส่ผงชูรสลงไปครับ ประมาณ1ช้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นรสดีนะครับ 2ช้อนนะครับ ต่อไปก็บีบมะนาวใส่ลงไปแล้วครับ 1ลูกนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพิ่มความหวาน ประมาณ3ช้อนนะครับ ต้มยำไส้ตันหมูสับน้ำข้นนะครับ เมนูนี้แซ่บๆเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะเอาไปเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เมนูนี้ซดน้ำโล่งคอเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกเผานะครับ พริกเผานี่เราจะให้เป็นเพิ่มสีสันนะครับ ให้แดงออกมานะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ ประมาณ2ช้อนกาแฟนะครับ คนๆให้พริกเผาแตกตัวนะครับ แตกมันออกนะครับ นี่ครับ น้ำเราก็เริ่มมีสีสันแล้วครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาไส้ตันที่ว่าเราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยครับ ไส้ตันนี้เป็นไส้เล็กนะครับ ไม่ได้เอาไส้ใหญ่มาใส่นะครับ เมนูนี้แซ่บๆเลยเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาทานด้วยกันครับนะครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับแซ่บมากๆเลยนะครับนะครับ เพิ่มน้ำปลาอีกสักหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เติมมะนาวไปอีกหน่อยนึงครับ เอาแบบ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ต้มยำถ้าไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มมะนาวอีกหนึ่งลูกนะครับ ต่อไปก็เอาพริกนี้ผมจะ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆก่อนนะครับแล้วก็เอาน้ำมันที่ว่าเราเจียวกระเทียมนะครับไปใส่ในพริก ป่นของเรานะครับ เพื่อให้ น้ำต้มยำเราหอมขึ้นมาอีกนะครับ สุดยอดเลยครับอย่าลืมนะครับฝากกดซับให้กันด้วยนะครับ เริ่มมาทานด้วยกันครับ เมนู ต้มยำน้ำข้น ไอ้แซ่บๆนะครับนะครับ ซดน้ำร่องคอเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับ ลองไปทำทานทำขายกันได้นะครับสูตรนี้ ต่อไปก็ ใส่ถั่วดินที่ว่าเราเอาไปตำนะครับ ให้ละเอียดละเอียดสักหน่อยนะครับใส่ลงไปเพื่อความ มัน แล้วก็ กลมกล่อมนะครับ โอ้น่าทานมากๆเลยครับแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปครับ หอมมากๆเลยครับ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว จะแซ่บหลายครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันครับ ซูมมาดูใกล้ๆเลยครับ จะแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ โอเคครับก็ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับก็มาตักใส่ ถ้วย ไปทานกันเลยครับนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ แสดงนี่ครับเสร็จแล้วครับ เอาผักชี ต้นหอมผักชีที่เราหั่นใส่ไปครับโรยหน้าลงไปครับ น่าทานมากๆเลยครับ ต้มยำไส้ตันหมูสับน้ำข้นนะครับเมนูนี้ แซ่บๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆโล่งคอดีนะครับกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็สุดยอดนะครับเมนูนี้ จะแซ่บบ่ครับพี่น้อง แซ่บๆเลยเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันครับ